สวัสดีครับ อยู่ในช่อง Patio Channel นะครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตการดูปลากันนะครับ เนื่องจากสคริปต์มีอัปเดตนะครับ ก็เมนูแตกต่างไปอีกเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สคริปต์ตัวนี้ก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับ เมนูอื่นๆก็น่าจะยังเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมนะครับ เรามาดูวิธีการ dupe นะครับ อย่าลืมนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับในการ dupe ครั้งนี้นะครับ ก็คือเบ็ดนะครับ Rod of the Depth นะครับ แล้วก็ปลา100กว่าถึง200นะครับ ประมาณนี้ครับ100 200เลยก็ได้นะครับ ยิ่งเยอะมันจะทำให้lag และ ping แล้วก็ตัวเงาจะออกนะครับ ขั้นตอนนะครับให้เรามาที่ auto ตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า Auto Accept นะครับทำการเปิด แล้วกลับไปที่แท็บเมนู Home นะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเจอ Dupe Function นะครับ เขาอัปเดตมาก็มี Shadow Count นะครับ นับจำนวนเงาให้เรานะครับ มี Dupe V1 นะครับ Dupe V2 V2 ลองกดแล้วยังไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือเดี๋ยวเขาคงอัปเดตนะครับ เพราะมันมาใหม่นะครับ แล้วก็มี Simulate Lag Ping นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ Destroy Shadow ตรงนี้ก็จะเป็นทำลายเงาเมื่อเราปั๊มเงาเยอะๆแล้วนะครับ ก็ลบทิ้ง อันนี้ให้เราเปิดไว้นะครับ Hide Noti นะครับ ที่เด้งเตือนตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็เปิดไว้ ขั้นตอนนะครับ ก็มาที่ Dupe V1 ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเปิดไม่เปิดตรงนี้ไว้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ เราเอาปิดไว้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับ เงาเราเพิ่มนะครับ มันก็จะนับจำนวนให้เรานะครับ กลับมาดู V1 นะครับ แล้วรอนะครับ นะครับ หลังจากที่เราเปิดสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ที่ลองนะครับ ก็คือถ้าจำนวนเงาไม่ค่อยเพิ่มนะครับ อันนี้รู้แล้วนะครับ ก็คือเราเปิดนี้ปิดนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ พยายามทำให้มันแหลกหรือปิงเยอะๆนะครับ ก็คือซึ่งถ้าไม่ได้เราพยายามมาเปิดพวกนี้ช่วยนะครับ ให้มันปิงมันแหลกเพิ่มนะครับ นี่นะครับ เนี่ยอันนี้เขา simulate ping lag ให้เพิ่มนะครับอะไรเงี้ยก็พยายามเปิดปิดอะไรพวกนี้ช่วย นะครับ มันก็จะทำจำนวนเงาของเราเพิ่มมาได้นะครับ12แล้วนะครับ เนี่ยก็เพิ่มทีละ1อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พยายามทำให้มัน lag มัน ping นะครับ15แล้ว สมมุติพอประมาณนี้นะครับ คือ ยิ่งจำนวนเงาเราเยอะเท่าไหร่นะครับเวลาเราตกได้แล้วเงาเราไปจับปลาครับมันจะยิ่ง แหลกนะครับ ถ้าใครเครื่องไม่ไหวเนี่ยอาจจะหลุดเลยนะครับเสียเวลาทำให้เราต้องมานั่งปั๊มใหม่นะครับก็ดูจำนวนนะครับเอาที่ตัวเองไหวนะครับลองดูก่อนเดี๋ยวเราลองสัก15นี้ก่อนนะครับ เมื่อปิดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเราลองรอดูนะครับว่ามันเสร็จ นี่โหลดเสร็จมาแล้วนะครับ นี่ปิดตรงนี้นะครับมาดูข้อความนี่หมดแล้วนะครับไม่โหลดแล้ว เราลองไป ตกปลานะครับ ลองตกปลาดู เดี๋ยวนะครับมันสคริปต์มันย้ายเบ็ดเรามา อยู่อันนี้ โอเคครับ ลองตกปลานะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณ10กว่าตัวนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเยอะมากๆอย่างที่บอกนะครับใครอย่าให้เยอะเกินนะครับเพราะว่าถ้าเครื่องไม่ไหวเนี่ยมันจะหลุดและเด้งออกเลยนะครับก็ต้องมานั่งทำกันใหม่นะครับเอาพอประมาณนะครับ เนี่ยแค่นี้กำลังดีน่าจะกำลังดีนะครับ หรือใครจะลองอีกวิธีก็ได้นะครับก็คือแบ่งรอบในการใช้เงาเราจับปลานะครับสมมุติว่าเราปั๊มไป1รอบแล้วนะครับ จำนวนเท่านี้นะครับเราปั๊มเพิ่มครับอีกชุดหนึ่ง ยกตัวอย่างนะครับ เพิ่มมา อีกชุดหนึ่ง นะครับเป็น27นะครับ จากตอนแรกประมาณ 20 ประมาณนี้นะครับ แต่ชุดหลังนะครับ มันจะจับปลาไม่พร้อมกันก็คือแบ่ง เดี๋ยวเราลองดูนะครับ นี่นะครับ จับแล้วนะครับ 1 ชุด อันนี้ชุดแรกที่เราทำนะครับ เดี๋ยวดูชุด2ที่เราปั๊มเพิ่มนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะจับอีกชุดหนึ่ง ก็จะเป็นการแบ่งว่าไม่ให้ในรอบนั้นเยอะเกินไปจนอาจจะทำให้เราแหลกหรือหลุดไปเลยนะครับ ก็จะได้จำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเรา3รอบมันก็จะ มีเงาช่วยเราจับทุกรอบเลยที่เราตกนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นการแบ่งนะครับ ก็ช่วยให้จำนวนเยอะขึ้นอีกนิดนะครับสำหรับ ใครที่จะกลัวแบบเยอะเกินในครั้งเดียวแล้วหลุดได้นะครับ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติ เราทำการปั๊ม ดูปลาในรอบนี้ไปแล้วนะครับ แนะนำว่าให้ขายปลาทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าจะทำรอบใหม่นะครับ ให้ จับปลาใหม่นะครับ เพราะว่าจากที่ลองบางครั้งก็จะบั๊กนะครับ ถ้าเราใช้ปลาชุดเดิมในการดูปนะครับ ก็จะไม่ติดนะครับ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ